สบายดีป่าลุง พ้อกับช่องน้องแคน
วันนี้น้องแคนก็บ่ได้ไปโรงเรียน บอกป้าลุงแม่
วันนี้น้องแคนก็บ่ได้ไปโรงเรียน
คือบ่ไป
กำลังเฮ็ดของกินป้าลุงเอ้ย
ฝนตกแล้ว
ฝนก็ตกป้าลุงเอ้ย
สิไปไสมื้อนี้
ไปปากช่อง
ไปโรงหมอน่ะ
โดย
สบายดีพี่น้อง ปวดแขน ขยับก็บ่ได้ จะผัดกะเพราหมู ใส่ปลาหมึก
ปลาหมึก
ฝนตกรินดีกว่า วันนี้แดดได้ 90% วันนี้ 90% เธอจะทำอะไรกินหรอ ไข่ดาว หมูเบิดบ่เฮ้ย สิ้นหมูน่ะเบิดละ
ถามอย่าง
อ้าว
อันนี้กูก็ซื้อมา
อ้าว มึงซื้อมาเหรอ
มึงไม่เคยซื้อหรอก
อ้าว
นอกจากซี่โครงหมู
กูก็ซื้อกระดูกนั่นแหละมากิน อร่อยไหมล่ะ อร่อยที่สุด กระดูกหมู แซ่บมาก แล้วก็มึงไปปักสองแล้วมั้ย มึงจะพาเงินมาเรียบร้อยวะ
ถอนออกมาแล้ว
โอ้ ไว้ค่ะเนาะ ว้าวแม่น้องแคน
มีกำลังเห็ดกินไปเลย
อยู่เฮือนเจ้า เคยได้กินอยู่ผัดกะเพราเคยเห็ดอยู่
บ่เคย
ส่วนใหญ่กินหยังซะ
กินแต่ปลา
ปลาก็มีแต่ปิ้งแต่จี้แต่ป่น
ผัดกะเพรา
บ่มีคนเฮ็ดให้กินบ่ได้กินดอกพี่น้อง เฮ็ดบ่เป็น เจ้ามักกินอยู่ผัดกะเพรา
โดย
ผักกะเพรา ผักกะเพราก็บ่ได้ซื้อดอกพี่น้องเต็มสวนอยู่ ต้นกะเพรา
มีแต่ใบใหญ่ๆ กะเพราใส่ปลาหมึก
ฝนก็ตกปล่อยๆอ่ะ เขาเจ้าเอาพายุเข้า 2-3 มื้อ
เฮ็ดกินเช้าไปเลย
กินก่อนเด้อ ไปดีปะลุงว้าวนี่ตี ตาละปะลุงเอ้ย
นั่นเลยบอก
ลุงมา ไทยกูมาอีกแล้ว เด็ดผักอีลุงก่อน
ใบกะเพรา
ภาษาลาวเฮิ่นใบหยังฮู้บ่
บุ
เอาไปลงไม่เสร็จหรอก
ไผอีตู่ไทย มันเกิดอยู่แถวป่า
อันมีตุ้ยแล้วมาบอกว่า อันบอกยาเฮายาโทรมาบอกว่า อีกพอน้องแค่นะค่าโลโลก มันบอกไปซักยาว่าสารแหนลุงบอลไปเบิ่งมันแน่ ห่วย มันลูกเจ็ดลูกแปดแล้วว่ะมันอยากตายก็ตามมันกลัวว่ะ มันรู้จักกลัวมันอยู่ มันขามือสุดตายมันแข่งไป แม่แพตตี้
เพตตี้หยังเพตตี้เพราะว่าแคน บอกพ่อพ่อโทรมาว่า เป็นจั่งใดรถล้มอ้าวข้อยก็งง ถามผู้ใด
ที่มันจะเนาะ
<coughs> พ่อโทรมาว่าเป็นจั่งใดรถล้ม
พ่อคนนี้บอก
ออกไปตีลูก
พ่อแคน
เดี๋ยวถามผู้ใด
เออ
ถ้าถามเฮา
สรุปให้รถล้มซะ
ต่อไป
ปติ
รถยังล้มนะรถ
รถถีบ
รถเบนซ์
มันสิบ่เจ็บยังรถถีบ
รถเบนซ์ อุ้ยอยากรับต่อได้ มันเป็นตัวนอนเนาะ
โอ้ ถือไปแห้ง
นมยังเลยจักอันเลย
ฮะ
นมยังเลยจักอัน
สิบ สี่
เดียว
แคนกับบ่ไปโรงเรียน ไม่ไปโรงเรียน
เฮ้ยน้อง
หนึ่งวัน
สิไปหาแม่อยู่โรงบาล
น้องแคนก็สิไปเฮ็ดมัน บ่ได้ลูกเลย บ่แคน
ซื้อจั่งใดน้องเจ้าก็ตั้งชื่อแล้ว
บ่ฮู้ชื่อ ชื่อยังบ่ทันมี ชื่อยังบ่จักว่าชื่อหยัง
อิหยังนะอัน ผู้อ้าย
บักโดนัท
ชื่อหยังโดนัทบ่
โดย
บักนันและบักโดนัทบ่
โดย
บักกะ โดนัท
ลายเด้อป่าลุง
โอ้ย
ไปแล้วลุงมากลับมาที่
จ้าลงปลาลงปลาลงกีบมาได้นี่